สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดให้ทุกคนอีกแล้วนะครับ ก็โค้ดในวันนี้นะครับ เป็นโค้ดที่มีเป็นสกินเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับ แล้วก็วิ่ง แล้วก็เอฟเฟกต์สังหารนะครับ สามอันนี้นะครับ จะแจกในคลิปนี้นะ ดูให้จบนะครับทุกคน โอเคครับ แล้วเข้ามาที่กิจกรรมนะ แล้วก็กดไปตรงประกาศเกมนะครับ แล้วก็กดมาตรงแลกไอเทมนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ใส่ตามผมเลยนะครับ CAEE นะครับ EE ZB ZU DP W W BG นะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ กดยืนยันไปนะทุกคน ไป ใส่โค้ดสำเร็จนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ใส่สองโค้ดแรกอันนี้นะครับ ก็ไปใส่กันให้นะครับ ไปใส่กันให้ได้นะครับ โค้ดนี้นะครับ สองโค้ดนี้ ไปใส่กันด้วยนะครับทุกคน เออ อย่าลืมไปใส่กันนะ สองโค้ดเนี่ยครับ มันแจกนะครับ แจกเหมือนกันนะ ปึ๊บ นี่ครับ บอกแล้วครับ นี่ จะได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปฤดู เอฟเฟกต์วาร์ปคู่รักฤดูหนาวนะครับ ถาวรนะ แล้วก็เอฟเฟกต์สังหารคู่รักฤดูหนาวนะครับ ถาวรเหมือนกัน แล้วก็เอฟเฟกต์วิ่งคู่รักฤดูหนาวนะครับ ถาวรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับ มา จะรีวิวให้ดูเลย ตัวปลาหมึกแล้วกันนะครับ เอฟเฟกต์อยู่ไหนนะ แป๊บนึงนะครับ ลืม มันต้องเปิดก่อน ใช้งานนะครับ นี่มันจะเป็น นี่ไง สายรุ้ง สวยปะ มีน้ำเงิน ม่วง ฟ้านะครับ ประมาณนั้น สีสามสีนี้นะครับ นี่ นี่ เห็นยังครับ สวยมากนะ เดี๋ยวผมกดใช้ไปเลยแล้วกันนะ เหมือนเก่าละ อันต่อไปนะครับ เอฟเฟกต์สังหารนะ ปึ๊บ กดใช้งาน นี่ครับ เวลาฆ่าก็จะมีแบบเป็นรูป เหมือนรูปดาวนะ แตกนะครับ บนหัวนะครับ เป็นสีชมพู กดใช้ไปเลยครับ เอฟเฟกต์วาร์ปเหมือนกันนะครับ นี่สวยปะทุกคน อุ้ย คือสวยนะ สวยมาก สวยอยู่นะครับทุกคน เนี่ย แตกมาปุ๊บ หู วนๆ น้ำเงินกับแดงนะครับ กดใช้ไปเลยดิครับ ก็อีกสองโค้ดนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้อีกทีนะครับ ปึ๊บ ครับ ก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ใส่สองโค้ดนี้นะครับ ก่อนที่มันจะหมดเขตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้อยากให้ทำคลิปนี้แจกโค้ดดีๆอย่างนี้ออกมาบ่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ